สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้แม่พรมาเก็บขี้เหล็กนะคะ จะเอาไปแกงค่ะ นี่ยอดขี้เหล็กกำลังงามเลยค่ะเนี่ยนี่ค่ะ <laughs> เก็บขี้เหล็กไปแกงกันนะคะแม่พรเผาหนังไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่พรมากับพ่อแมวนะพ่อแมวเก็บก่อนแม่พร <laughs> แม่พรยังไม่เก็บเลยค่ะ <laughs> โอ้ดูมีน้องงัวมาดูเราด้วยค่ะเพื่อนๆอะไรลูก น้องงัวมาทักทายค่ะเพื่อนๆดูดิ <laughs> น้องงัวว่าไงลูก พูดน่ารักแต่ว่าน้องงัว มาทักทายเหรอโอ้ดูเพื่อนๆน้องงัวทยอยเดินมาแล้วค่ะ นั่นนะ <laughs> ดูน้องเดินมาทักทายนะคะนะ นี่ค่ะ <laughs> เก็บผักขี้เหล็กริมรั้วนะคะ ดูน้องๆเดินมาทักทายแม่พรด้วย <laughs> น้องงัวว่าไงลูก น้องงัวกินขี้เหล็กไม่ได้ไม่ใช่เหรอลูก น้องงัวจะมาคุยด้วยเหรอ ว่าไงลูก ดูค่ะเพื่อนๆน้องงัวมายืนดูเรานะคะ <laughs> พ่อแมวกำลังเก็บขี้เหล็กอยู่ แม่พรก็เป็นคนถ่าย <laughs> ดูน้องวัวมายืนดู <laughs> น้องไม่มีหญ้ากินช่วงนี้หญ้าน้อยน่าสงสารเนาะดูดิผอมจังเลยลูก กินหญ้าไปลูกกินหญ้าไป มีน้องหมามาทักทายด้วยค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะนู่น อ๋อไม่เห่าสิคะลูก มาเก็บขี้เหล็กจ้า เดี๋ยวแม่พรช่วยพ่อเก็บก่อนนะ